สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับพบกันอีกแล้วนั่นเองค่ะวันนี้นะคะออนก็เพิ่งจะเคลียร์งานเสร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นงานออกบูธงานนู่นงานนี่นะคะแล้ววันนี้ก็เลยมาทำเป็นวิดีโอให้ดูกันค่ะออนเชื่อว่าตอนนี้สาวๆจะเริ่มรู้สึกแน่เลยว่าเฮ้ยอากาศแบบร้อนอะร้อนขึ้นมากๆนะคะซึ่งแน่นอนว่าอากาศร้อนขึ้นขนาดนี้นะคะก็ใกล้วันสงกรานต์แล้วแน่เลยค่ะวันที่เราจะได้เล่นน้ำคลายร้อนกันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะออนจะมาพูดถึงวันสงกรานต์ในรูปแบบสติกเกอร์น่ารักน่ารักค่ะแอปพลิเคชันที่ออนพูดถึงนะคะนั่นก็คือ LINE Camera นั่นเองค่ะเป็นแอปพลิเคชันที่มีแบบว่าฟีเจอร์เยอะแยะมากๆคือแบบพวกอะไรตกแต่งดุกดิกน่ารักนะคะไม่ว่าจะเป็นสแตมป์มี brush มีแบบการทำรูปต่างๆนะคะฟิลเตอร์ต่างๆคือเยอะมากจริงๆนะคะซึ่งอยากจะเท้าความไปก่อนว่าออนอะขายของออนไลน์ใช่ไหมดังนั้นการที่ขายของออนไลน์อยากจะทำอะไรให้มันดูแบบว่าดึงดูดสายตาลูกค้านะคะทำรูปให้ดูน่ารักเนี่ยมันก็จะต้องพึ่งแอปพลิเคชันมาช่วยถูกไหมคะพอพึ่งแอปพลิเคชันเนี่ยออนก็ไปสรรหามาแล้วก็เจอแอปพลิเคชันนี้นั่นก็คือ LINE Camera นั่นเองใช่ไหมแล้วออนก็แบบเริ่มทำรูปนั่นนี่ในการลงขายสินค้าต่างๆนะคะจนเพื่อนหรือว่าคนรู้จักเนี่ยถามกันมาเยอะมากว่าเอ้ยตัวนี้เราใช้แอปอะไรนะคะหรือว่าใช้โปรแกรมอะไรนั่นเองซึ่งออนก็ตอบไปทุกครั้งว่าคือ LINE Camera จนกระทั่งวันนี้ออนได้มาทำวิดีโอเกี่ยวกับ LINE Camera ก็คือรู้สึกดีใจมากๆนั่นเองค่ะแน่นอนนะคะว่านี่จะเป็นครั้งแรกนะคะที่ออนจะมาสาธิตวิธีการที่ออนแต่งรูปนะคะสำหรับใช้งานใน LINE Camera นะคะแล้วออนจะโพสให้ดูกันสดๆนั่นเองค่ะไปดูกันเลยค่ะอย่างแรกนะคะเราก็จะต้องเปิดแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ LINE Camera นั่นเองนะคะพอเราเปิดเสร็จแล้วนะคะออนก็จะหากรอบรูปน่ารักน่ารักก่อนนะคะซึ่งออนมีกรอบของออนอยู่แล้วเสร็จแล้วนะคะออนก็จะต้องการตัดแปะรูปสินค้านะคะลงในกรอบนะคะวันนี้ออนก็จะเลือกเป็นรูปนี้ละกันค่ะซึ่งออนก็จะต้องไปที่คำว่า crop นะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเลื่อนหารูปค่ะ พอได้รูปที่ถูกใจแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะก็จะแปะมันนะคะลงในกรอบนั่นเองค่ะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถจะทำรูปให้เล็กหรือว่าขยายให้ใหญ่ก็ได้ค่ะเพียงใช้นิ้วเนี่ยลากขึ้นลากลงหรือว่าจะวนเป็นวงกลมจะเอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้นั่นเองนะคะแต่ว่าจะให้โพสเฉยๆเลยเนี่ยโดยที่ไม่แต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะออนว่าช่วงนี้อาจจะดูเอาไปหน่อยนะคะดังนั้นเราจะต้องมาอินเทรนด์กันนะคะดังนั้นออนจะสแตมป์นั่นเองนะคะที่จะประทับลงในรูปของออนในวันนี้ค่ะต้อนรับวันสงกรานต์นั่นเองนะคะโดยออนนะคะจะไปที่เมนูที่เป็นสัญลักษณ์ดาวนะคะและเลือกเมนูสแตมป์ค่ะเพื่อนๆเนี่ยก็จะสามารถเลือกค่ะที่เพื่อนๆชอบนะคะได้ตามใจชอบเลยแต่สำหรับออนเนี่ยออนเป็นสาวกแมวนะคะออนชอบแมวรักแมวนะคะดังนั้นออนก็จะเลือกตัวนี้เลยค่ะ festive holiday นั่นเองค่ะมีน้องแมวน่ารักมากเลยน้องแมวเล่นน้ำนั่นนี่นู่นนั่นเหมือนแบบตลกอะแมวไม่กลัวน้ำด้วยเนาะอะไรเงี้ยน่ารักดีก่อนจะจบกันไปนะคะก็มาที่ฟีเจอร์ตัวสุดท้ายได้นี่ค่ะก็คือเมนู brush นะคะเพราะว่าออนเนี่ยมีความเป็นผู้หญิงสูงนะคงไม่ต้องบอกเนาะก็มีความเป็นผู้หญิงสูงจริงๆนะคะออนก็เลยอยากจะแบบเติมแต่งหัวใจอะไรน่ารักน่ารักเข้าไปหน่อยนะคะเพื่อให้ดูเนี่ยมีความเป็นผู้หญิงให้สมกับแบรนด์สินค้าที่ออนทำนะคะดังนั้นก็จะเลือกหัวใจเนี่ยวางลงไปเลยค่ะก็แปะไปตามอย่างนี้เลยค่ะ ทำรูปเสร็จแล้วนะคะเราก็มาอัพลง IG กันเลยดีกว่าค่ะจะไปที่ Instagram นะคะ เสร็จแล้วก็จะเริ่มกดอัปโหลดรูปนะคะ ลงไปพิมพ์ข้อความสินค้าต่างๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็อัปโหลดรูปไปเลย เสร็จแล้วนะคะ บอกเลยว่าง่ายมากๆ ที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันไม่ยากเลยอะคือทำรูปสำหรับร้านค้าต่างๆเนี่ยของเราเนี่ยให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นสวยมากขึ้นใช้สแตมป์ใช้เมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็น brush หรืออะไรอย่างเงี้ยได้คือมันน่ารักอะมันชอบ มันช่วยให้การทำรูปในการขายสินค้าของเราเนี่ยง่ายขึ้นไม่ต้องแบบว่าพึ่ง Photoshop หรือพึ่งคอมอย่างเดียวนะคะ แต่ก่อนที่เราจะจบกันไปนะคะ เรามี giveaway มาให้เพื่อนๆด้วยค่ะ นั่นก็คือ Brow and Pony Head Dolls นะคะ จะมีทั้งหมด 5 ชุดนะคะ ซึ่งสาวๆเนี่ยก็จะได้รับกันไปเป็นคู่เลยจำนวนทั้งหมด 5 ชุดถึงบ้านนะคะ กติกาง่ายๆนะคะ นั่นก็คือ กดไลค์และกดแชร์โพสต์นี้นะคะ จากใน Facebook ของออนไปสู่ Facebook ส่วนตัวของคุณนะคะ เสร็จแล้วนะคะมาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะคะว่าคุณชอบเมนูไหนใน LINE Camera พร้อมอัปโหลดรูปนะคะ ที่คุณแต่งจาก LINE Camera พร้อมกับสติกเกอร์สงกรานต์นะคะ ซึ่งฟรีนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับไปเลยค่ะ Line and Pony Head Dolls นะคะจำนวนทั้งหมด 5 ชุดค่ะนี่นะยังไงวันนี้ก็ต้องจบวิดีโอไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ